ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ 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 มาค่ะ เจอกันอีกแล้ว เป็นประจำทุกวันกับที่นี่นะคะ สถานี Network King IT Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันเราก็ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ลูกค้าไม่ประมาทการ์ดอย่าตกอย่าลืมนะคะ สวมแมสให้เป็นหน้าที่เลยคือ วัคซีนก็เริ่มมีการฉีดแล้ว ทยอยทยอยฉีดกันแล้วอาจจะช้ามั่งเร็วมั่งอาจจะมีการติดติดขัดขัดบ้างเอานะยังไงมันก็ต้องได้ฉีดนะคะ สู้กันต่อไปเราก็สู้มาจนสุดที่สุดของแล้ว ก็ต้องสู้กันต่อไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะคะมาให้กำลังใจกันและกันนะคะ วันนี้ก็มาเริ่มกับอุปกรณ์ network ดีๆอีกหนึ่งตัว ที่เป็นในส่วนของเราเตอร์ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น AC ก็คือการวิ่งบนย่าน 2 ย่านความถี่ การวิ่งบน 2 ย่านความถี่ตัวต้นๆเลย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ แบรนด์ TOTOLINK ค่ะ แบรนด์ TOTOLINK นะคะ เป็นรุ่น N1004 เป็น Wireless 2.4 และ 5 GHz ค่ะ เป็น AC 750 รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไม่เกิน 200 เมก เป็นเราเตอร์ที่ขนาดกลางๆ และอยากจะบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังขายไม่ใช่ขายดีคือเป็นนิยม เพราะว่าเขารองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ไม่เกิน 200 เมกก็คืออยู่ในกลุ่มกลางๆของบ้าน ที่มีการใช้งาน speed อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 200 เมกซึ่งปกติเราก็จะเป็น 50 เป็น100หนึ่งนั่นก็คือ บ้านที่มีคนอยู่ไม่เกินประมาณ 5 คนกำลังพอดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามาค่ะว่าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกๆคนค่ะ บอกเลยว่าเป็นห่วงทุกๆคนจากใจจริง ๆ ค่ะ เราอยู่บ้านกันต่อไป work from home กันอย่างเข้มข้นเรียนออนไลน์อย่างตั้งใจนะคะ อาจจะมีการ relax พักผ่อนบ้างดูหนังฟังเพลงบ้าง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ หรือว่าการดำรงชีวิตของเราทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตและอินเทอร์เน็ตก็ต้องมี speed Wi-Fi ที่แข็งแรง เพราะว่าเราใช้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ Wi-Fi ผ่านทางอากาศอะเนาะถ้าเกิดมันวิ่งวิ่งมาแล้วตัวมันไม่แข็งแรง มันอาจจะมีการโดนลมพัดเติ้งเติ้งเติ้งเขาเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเน็ตดีอุปกรณ์ดีตัวต้นทางกลางทางและปลายทางทุกอย่างจะต้อง smooth แล้วก็แข็งแรงร่วมกันไปนะคะ วันนี้ก็อยากจะขอแนะนำอีกหนึ่งตัวก็คือ A Router A1004 แบรนด์ TOTOLINK นะคะ รุ่นนี้เป็น AC 750 รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ทุกเครือข่ายทุกค่าย แต่ว่า speed ที่ดีไม่ควรเกิน 200 เมกะบิต per sec นะคะ เพราะว่า speed ของเขาความแข็งแรงและมาตรฐานที่ตั้งมาเนี่ยคือทุกอย่างอะค่ะ มันจะ ณี maximum ของมันถามว่าสูงกว่านี้ได้ไหมได้ แต่ว่า maximum การทำงานของเขาอ่ะที่ได้ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ยไม่ควรเกินอินเทอร์เน็ต 200 เมกนะคะ แกะตัวออกมาค่ะ ก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็น Void King การันตีแบบตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีด้วยวอยสีแดงมีคู่มือนะคะ ในกล่องก็จะมีสายแลนมาให้ เอ๊รุ่นนี้ดีจัง มีขาตั้งมาให้ด้วย ตั้งแนวไหนก็ได้แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้อะมาดูที่ตัวอุปกรณ์นะคะ ด้านในตัวอุปกรณ์เป็นพลาสติกรมควันสีขาว มีเสา 5 dBi ด้วยกันทั้งหมด 3 ต้น เป็นเสา 2.4 นะคะ เสา 2.4 2 ต้น อยู่ด้านริมซ้ายขวานะคะ 2.4 รับและ 2.4 ส่ง และเป็นเสาย่าน 5 จิกะเฮิรตซ์อยู่ตรงกลาง 1 ต้น เสานี้เป็นเสา fix นะคะ เป็นเสา fix ที่ไม่สามารถถอดได้แต่สามารถหมุนรับปรับองศาได้นะคะ สามารถหมุนปรับรับองศาได้นี่ เป็นไง ก็โอเคอยู่นะ คือเราก็คงไม่มานั่งหมุนเล่นกันนะวันๆ เราก็คงจะโอเค ปรับ โอเค ปรับ ให้มันสามารถที่จะหมุนรับปรับองศาได้ประมาณนี้ อ่ะ โอเค โดยหลักๆ เราก็จะตั้งแบบนี้นะคะ โดย body ของมันเนี่ยด้านหลังนะคะ จะมี 4 พอร์ตแลน 1 พอร์ต WAN นะคะ 1 เข้าสีเหลืองเป็น WAN นะคะ เอาอินเทอร์เน็ตเข้าจากตรงนี้ค่ะ ต้นทาง และมีอยู่ทั้งหมด 4 พอร์ตแลนสีส้มๆ นี่คือพอร์ตแลนนะคะ ช่องด้านหลัง 1 2 3 4 5 เนี่ย 5 ช่องเนี่ย ไม่ว่าจะเข้าหรือออกตรงนี้นะคะ เป็นพอร์ต Gigabit ด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะโอ้ยสุดยอดมาก เพราะฉะนั้นพอร์ต Gigabit ย้ำกันเสมอนะคะว่าพอร์ต Gigabit คือพอร์ตที่สามารถช่วยทำให้เราดึงอินเทอร์เน็ตมาใช้เป็น Wi-Fi ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซื้อ 100 แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 100 คุณได้ใช้ 100 แน่นอน เพราะตัวดึงประสิทธิตัวเนี่ยตัวกลางเนี่ยตัวที่ช่วยดึงประสิทธิภาพอินเทอร์เน็ตออกมาเนี่ยเขาแข็งแรง ดึงได้ดีดีเยี่ยมเลยค่ะ มากกว่า 100 ก็สามารถดึงได้ และที่สำคัญนะคะด้านบนค่ะด้านบนนะคะ มีช่องระบายอากาศเต็มพื้นที่ โอ้โห เกือบ 90%เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ 90%เลย ด้านข้างด้านหลังเหมาะกับอุณหภูมิการใช้งานในบ้านเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ด้านหลังตัวนี้มีมาทำไม ปกติเราจะวางเราเตอร์กันแบบนี้เนาะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเป็นที่ขาตั้งเพิ่มที่เอามาให้ เอ๊นี่ นี่ ฉันอยากตั้งแบบนี้ก็ได้ นี่นี่นี่เป็นไง เก๋ เก๋มากตัวนี้ เป็นขาตั้งแล้วแต่การดีไซน์นะคะ ว่าแต่ละคนจะเอาไปตั้งเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ อย่างที่แน่นอนว่าตัวนี้เป็นเสา fix เป็นเสา 5 dBi นะคะ หมุนรับปรับองศาได้ ดีเยี่ยม ในลักษณะของพอร์ตก็จะเป็น 1 พอร์ต WAN 4 พอร์ต LAN เป็นพอร์ต Gigabit มีช่องระบายอากาศเต็มพื้นที่ด้านหน้าเนี่ย 90%ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ด้านหลังก็มีนี่ มาพร้อมกับ ขาตั้งเพิ่มเติมให้เรานะคะ สำหรับการใช้งานเพิ่มเติมอันนี้คุณลูกค้าก็แล้วแต่ลูกค้าอยากตั้งแบบไหนอยากแขวนแบบไหนก็ได้เลยค่ะ มาค่ะตัวนี้เป็นเราเตอร์ AC 750 รุ่นเริ่มต้นการใช้งานและทุกวันนี้ก็ยังมีการถามหาการใช้งานก็เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกที่ดีเป็นอุปกรณ์เราเตอร์ดีๆที่มาพร้อมกับการรับประกัน Lifetime นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาทค่ะจำไม่ผิดแน่นอนค่ะ AC 750 รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต maximum ไม่เกินควรเกิน 200 นะคะ อยู่ที่จำนวนผู้ใช้งานด้วยและส่วนตัวอุปกรณ์เขาเนี่ยรองรับและทำประสิทธิภาพได้ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ ราคาปกติ 1,100 บาทค่ะลูกค้า ราคาปกติ 1,100 บาท ขอจัดโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้นะคะ เรามาพร้อมกับ ราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ 990 บาทกับ AC 750 รับประกัน Lifetime ตลอดอายุการใช้งาน จัดจำหน่ายโดยบริษัท King IT Network ที่มีศูนย์บริการมากถึง 23 สาขาทั่วประเทศนะคะ สนใจสินค้าทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะมีสินค้าดีๆ ตรงนี้นะคะมาแนะนำกันเป็นประจำทุกวัน ถูกใจตัวไหนทักทายกันเข้ามาได้หรือ ช่องทางเพิ่มเติมนะคะที่ตามศูนย์บริการเราน้องๆทีมงานเราก็จะแวะเวียนมาแนะนำสินค้า แนะนำโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกๆท่านทุกๆศูนย์บริการเป็นประจำทุกวันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของเราได้บนแพลตฟอร์ม Facebook King IT www.kit.co.th และฮอตไลน์ 02-419-0555 นะคะ ช่องทางการติดต่อของเราไม่ว่าจะเป็น Line @SIKingIT และฮอตไลน์ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมง เราจะมีทีมงานสลับสับเปลี่ยนมาให้ สิ่งใดขาดตกบกพร่องการให้บริการ อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง อันนี้แอดมินก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษกับลูกค้าทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะ เราน้อมรับคำติชมทุกอย่างเพื่อนำกลับมาปรับปรุงและแก้ไข เพราะลูกค้าคือคนสำคัญของเราค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ กับที่นี่ค่ะ King IT Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ